สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามานำเสนอแต่ไม่ได้ขายนะครับ เราไม่ได้ขายครับนี่คือ เครื่องเล่นชนิดหนึ่งชื่อ คาฮองนะฮะคาฮองภาษาดนตรีนะครับชื่อยากมากนะ นึกว่าไอไอที่วางกระถางดอกไม้ไม่ใช่นะครับ หน้ายี่ห้อทาเลนนะครับเป็นเครื่องดนตรีของ อ่านักดนตรีที่อ่าสำหรับคนกลางคืนหรือคนที่ชอบดนตรีนะครับ มันมีสี่ด้านนะเห็นไหมฮะมีทำด้วยไม้อย่างดีนะครับ ฉาบด้วยแลกเกอร์สีสวยงาม ข้างหลัง มีรูนะครับ รูนี้เพื่อเอา ใส่ไม้นะครับไม่ใช่รูเอาไว้ให้หนูเข้านะครับนะ นะอาจจะทำให้เสียงดูดีนะครับแล้วก็เข้ากับลำโพงขยายไปอีกทีนึง มีสีด้านนะครับด้านนี้ไม่มีอะไรนะครับด้านเรียบๆสีด้านด้านบนก็ไม่มีอะไรด้านบนมีความสำคัญครับ เห็นไหมฮะ ด้านนี้เราก็ไอ อ่ามีเสียงแทรกนิดหน่อยนะครับก็คือมันเครื่องบินผ่านนะครับเครื่องบินผ่านอ่าผู้โดยสารครับตะโกนลงมานะไม่เป็นไร นะอ่าข้างบนมีอะไรฮะในนี่คือเดี๋ยวจะมีการสาธิตนะครับอ่าการใช้นะครับนะเดี๋ยวสักครู่นะครับอ่านี่คือยี่ห้อ ทาเลนนะครับไม่ใช่ก็อตทาเลนนะครับไม่ใช่นะฮะอาจจะประมาณนั้นนะนะโอเคครับ ครับนี่คือการสาธิตนะครับว่าการเล่น อ่า เครื่องดนตรีชนิดนี้นะครับเป็นการเคาะให้จังหวะนะฮะ ให้เกิดเสียงดังนะฮะแล้วก็ไม่ต้องใช้ไฟด้วยนะประหยัดนี่คือจังหวะนะฮะเป็นจังหวะที่จะควบคู่กับการเล่น folk song กีตงกีตาร์เนี่ยนะฮะกลองไม่ต้องมีห้าหกตัวสิบตัวไม่ต้องนะฮะเอาแค่ตัวเดียวก็เหลือเฟือนะฮะไปนอกสถานที่ เล่นกันตามสันพี่ฉันน้องในกลุ่มนะครับสนุกสนาน ไปเที่ยวน้ำตรงน้ำตกทะลงทะเลหรือที่ไหนนะครับในป่าเขาลำนาวไพรไปได้หมดเลยนะฮะ นี่คือเสียงของมันนะฮะสามช่านะฮะลองดูสามช่าอีกทีนะฮะ อ้าวสามช่าตึง ตึงตึงตึง ตึง อ่า อ่า ครับนี่คือโฉมหน้าที่แท้จริงของกล่องใบนี้นะครับและการแสดงออกของมัน เพลิดเพลินดีเหมือนกันนะครับใครมีไว้หรือจะหาซื้อก็ได้นะครับ แต่ที่เราไม่มีจำหน่ายนะครับโชว์อย่างเดียวนะฮะโชว์อย่างเดียว เพลิดเพลินนะครับเขาเรียกว่าคาฮองครับคาฮอง ไม่ใช่คาห้องนะครับคาฮองนะครับคาฮอง <laughs> อ้าวคาฮองมาเล่นเล่นเล่นสดๆได้นะครับ <laughs> โอเคสวัสดีครับ